สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อีสานสารพันสิพาพี่น้องมาเบิงสวนบักขามเนาะค่ะ บักขามยักษ์บักขามโค้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ บักขามยักษ์ของน้องไดมอนด์เนาะค่ะ ที่บักขามนี่สวนนี่ก็ได้2 ปีแล้วเนาะค่ะ ที่เริ่มทำการปลูกมา การเจริญเติบโตก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง ในพื้นที่ประมาณ8 ไร่ค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิงมุมสูงเนาะค่ะ เดี๋ยวสิแพนให้เบิงเนาะค่ะ มุมสูง อีกที่หนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้เราดูพื้นที่ ในแนวต้นมะขามสักหน่อยเนาะค่ะนู่นนะคะ ตรงกลางโฟกัสของกล้องเนาะค่ะต้นมะขามกระสิเขียวเทิงหญ้าเทิงมะขามเนาะค่ะ ปะปนกันไป <laughs> ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งมุมสูงของสวนมะขามเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะก็ถือว่าใส่ได้เนาะค่ะ ปี2 ปีการเจริญเติบโตของต้นมะขามมันก็ค่ะ ส่วนนี้มันเป็นส่วนพื้นที่สูงเนาะค่ะมะขามมันก็มักที่ราบสูงบ่ค่อยมักลุ่มปานใดเนาะค่ะ ถ้าลุ่มแล้วมันชื้นเกินไปมันก็บ่ดีเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิงข้างล่างเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องก่อนเฮาสิไปเบิงไอ้ส่วนที่อยู่ลุ่มๆโน่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิงจุดอ่อนของต้นมะขามเนาะค่ะ มีเทิงจุดดีแล้วก็จุดอ่อน <laughs> พี่น้องค่ะอย่างต้นนี้เนาะค่ะกำลังสิแตกยอด แต่ฤดูนี้ก็เป็นฤดูฝนเนาะค่ะ ฤดูฝนแมลงศัตรูพืชมันก็หลายคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่นี่สิมีแปลงนี่เป็นสวนมะขามที่เดียวเนาะค่ะแมลงมันก็สิมารุมไหมค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแปลงอื่นก็ส่วนใหญ่แล้วก็สิเป็นไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยกันเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะ เนี่ยเฮาก็สิในบางครั้งเฮาก็ต้องพ่นยาฆ่าแมลงเนาะค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดพี่น้องมันก็บ่ไหวค่ะบ่ไหวที่สิมากำจัดตอนกลางคืนมาเด็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยต้องซอยในการพ่นยาฆ่าแมลงซอยเนาะค่ะ ส่วนใบหญ้าที่พี่น้องเห็นหลายๆเนาะค่ะก็บ่เป็นปัญหาเนาะค่ะพี่น้อง ในส่วนที่ไอ้ระหว่างของต้นมะขามเนาะเฮาก็สิใส่เครื่องตัดหญ้าเนาะค่ะ ใส่เครื่องตัดหญ้าเมื่อปีที่แล้วค่ะ พี่น้อง ค่ะ บรรยากาศบ้านนอกลูกทุ่งของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็สิมีพี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าเนาะค่ะ เห็นรถอยู่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาเกี่ยวหญ้าให้งัว เลี้ยงงัวกัน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ส่วนว่าปีที่แล้วเนาะค่ะ ที่เป็นไอ้ระหว่างร่องกลางของเฮานี่ สิปลูกข้าวเนาะค่ะ แต่ปีนี้เฮาเปลี่ยนจากการปลูกข้าว เฮาบ่ปลูกแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าการปลูกข้าวเนี่ย เฮาก็สิได้ขังน้ำใส่ข้าวเนาะค่ะ มีผลต่อต้นบักขามเนาะค่ะ มีผลต่อต้นบักขาม เฮ็ดให้ต้นบักขามเฮาบ่เจริญเนาะค่ะ บ่เจริญเต็มที่ค่ะพี่น้อง เฮาก็ขอหยุดไว้ก่อนปีนี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งช่วงข้างล่างโน่นเนาะค่ะ ติดกับทุ่งนาค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ และก็พาไปเบิ่งมุมสูงของต้นบักขามเนาะค่ะ สวนบักขามค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็คือส่วนทางลุ่มของพื้นที่สวนบักขามเนาะค่ะ ก็สิมีน้ำค่ะ เนี่ยก็คือข้อเสียของน้ำขังเนาะค่ะพี่น้อง ของสวน มันมีผลต่อต้นบักขามค่ะพี่น้อง ก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ ว่าต้นบักขามในช่วงที่มันอยู่ลุ่มๆค่ะ อยู่ในที่ลุ่มเนาะค่ะ มันสิบ่ใหญ่ค่ะ เพราะว่าน้ำมันมีความชื้นเกินไปเนาะค่ะ เฮ็ดให้ต้นบักขามบ่เจริญเต็มที่ เพราะแตกต่างกันกับข้างบนเนาะค่ะ พุ้น ข้างบนนี่สิเติบโตค่ะ เติบโตค่ะ เติบโตสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็ส่วนลุ่มเนาะค่ะ ที่เฮาก็ปลูกต้นบักม่วงแจมไว้แน่เนาะค่ะ แต่ส่วนสวนบักม่วงเบาไตค่ะ ก็สิอยู่ฟากไฮ่นาแปลงนั่นเนาะค่ะ พี่น้อง โน่น ติดทางป่านู่นนะคะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งมุมสูงกันเนาะค่ะ ในพื้นที่ต้นบักขามค่ะ